สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย เดี๋ยวพามาชมหางตัดหญ้าจากแบรนด์ดังอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ จากบริษัท LCS ค่ะอ่าตอนนี้ทางร้านเรามีเข้ามา สอง ขนาดเนาะ มีขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบเซนและหนึ่งเมตรสี่สิบเซน เดี๋ยวหนูจะแจ้งในส่วนของหนึ่งเมตรยี่สิบเซนกันก่อนนะคะ ใส่รถแทรกเตอร์ สามสิบถึงสามสิบเก้า แรงม้า สเปคความกว้างยาวสูงน้ำหนักตามนี้เลย ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ในส่วนของหนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะคะ ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้า ความกว้างยาวสูงน้ำหนักตามนี้เลย ราคาจะอยู่ที่ 29,500 บาท พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายมาพูดคุยกันได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ตามนี้ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันเลย พี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลอยากให้ไปส่งก็ทักทายมากันได้ รถขนส่งจากทางร้านเราขึ้นเหนือล่องใต้ประจำ ถ้าเป็นทางผ่านเดี๋ยวส่งให้โดยไม่เสียค่าขนส่งเลยนะคะ มาพร้อมยอยสลิปคัดของใหม่ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ อยากได้หางตัดหญ้าดีๆก็โทรกันมาได้เลยนะคะ วรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรค่ะ